ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับแม่พักวรันจะมาสอบถามเรื่องประวัติความเป็นมาของวัดที่นี่นะคะ
วัดเรานี่นะคะ เริ่มแรกหลวงพ่อท่านซื้อที่ตรงนี้เพิ่ม ทางโน้นจะเป็นวัดเดิมแล้วนะคะ ทีนี้ต้นเสาเนี่ย อันนี้จะเป็นโบสถ์นะลูก เป็นโบสถ์หรืออุโบสถ ตรงนี้คือต้นเสาทั้งหมดนี่คือเป็นต้นเสาตะเคียนทองนะคะ หลวงพ่อท่านได้จากสปปลาว เฉพาะต้นเสานี่ซื้อมา65 ล้านนะลูก ตรงนี้พื้นกระดานนี่ก็คือได้จากพม่านะคะ ได้จากพม่าเขาเรียกตะเคียนหินตะเคียนทรายนะคะที่พื้นสีเหลืองๆนี่เขาเรียกตะเคียนทรายนะคะ แล้วก็ องค์พระเราข้างในนะคะ องค์พระเราข้างใน องค์พระเราข้างในคือเป็นไม้สักทองไม้ต้นเดียวนะลูกนะไม้ต้นเดียวที่หลวงพ่อท่านซื้อมาแล้วก็ให้ลูกศิษย์อาจารย์เฉลิมชัยนี่ มาแกะสลักให้นะคะ เพราะว่าเป็นหัวพญานาค หลวงพ่อเราเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่คำพันธ์ที่นครพนมนะลูก ที่นครพนมเป็นศิษย์ ลูกศิษย์ก้นกุฏิหลวงปู่ คำพันธ์จนได้สมญานามว่า โคสปัญโยเหมือนหลวงปู่คำพันธ์เลยค่ะค่ะ ท่านก็จะสร้างเป็นพระที่สร้างนะลูก สร้างแล้วก็ให้แจกทานตลอดนะคะหลวงพ่อเรา ได้บุญกฐินได้บุญกฐินปีหนึ่งท่านก็บริจาครถให้โรงพยาบาลอ่ะ กฐินปีนั้นจะได้114 ล้าน ก็จะถวายรถไป14 คัน รถที่ท่านบริจาคให้โรงพยาบาลตามอำเภอต่างๆโรงพยาบาลจังหวัด คันหนึ่งตก3 ล้านกว่านะลูก ต้องมาดัดแปลงใส่นู่นใส่นี่นะคะ ค่ะ
โดยด้านในของอุโบสถไม้สักทองนี้จะเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปปางนาคปรกนะคะ แกะสลักจากไม้สักทองทั้งองค์ มีความวิจิตรงดงามเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ในปัจจุบันนะคะ วัดป่าวังน้ำเย็นจังหวัดมหาสารคาม ได้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวหลักของจังหวัดมหาสารคาม โดยพระอาจารย์สุริยันได้ทำนุบำรุงและพัฒนาให้มีความสวยงามตระการตา ด้วยศิลปะงานไม้ทั้งหลังที่หาชมได้ยาก พร้อมทั้งมีไฮไลท์คือ พระอุโบสถไม้ตะเคียนทองทั้งหลัง ที่มีความใหญ่โตที่สุดในโลก สร้างจากไม้ตะเคียนทองแท้ทั้งหลัง พร้อมกับเสาไม้ตะเคียนทองขนาดใหญ่ถึง 32 ต้นค่ะ
อีกทั้งยังมีปราสาทสามฤดูที่สร้างจากไม้ทั้งหลัง ประดิษฐานพระแม่ธรณีและพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ไว้ด้านใน เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินของทางวัด ในมุมนี้บอกเลยว่าพอได้เข้าไปอยู่ด้านในปราสาทไม้ทั้งหลังแบบนี้แล้วดูขลังจริงๆค่ะ
นอกจากนี้นะคะ ภายในวัดป่าวังน้ำเย็นนะคะ ยังเป็นที่ประดิษฐานพระเจดีย์ศรีมหาสารคามนะคะ และยังมีเจดีย์สีทองขนาดใหญ่นะคะ ที่เป็นที่เคารพของชาวจังหวัดมหาสารคามค่ะ หากมีโอกาสมาเที่ยวนะคะ ควรแวะสักการะจุดนี้ค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
ทั้งหมดนี้ก็คือความยิ่งใหญ่อลังการของวัดป่าวังน้ำเย็น ด้วยความสวยงามวิจิตรตระการตาภายในวัดนี้ ทำให้ที่นี่ถูกยกให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว Unseen New Chapter อย่างไม่น่าแปลกใจเลยค่ะ